ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักซุปตาร์ที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานสำหรับคู่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และหวานใจข้ามช่องอย่างสาวเบลล่าราณีที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาฝากแฟนๆกันอยู่เสมอจนหลายคนลุ้นเชียร์อยากให้คู่นี้มีข่าวดีออกมากันเร็วๆเลยล่ะค่ะแต่ว่าช่วงหลังมานี้อินสตาแกรมของทั้งคู่ต่างไม่มีรูปคู่มุ้งมิ้งน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันเลยอาจเป็นเพราะว่างานในวงการบันเทิงของทั้งคู่เลยทำให้แฟนๆไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์สวีทหวานน่ารักน่ารักของคู่นี้กันสักเท่าไหร่แถมบางคนยังแอบสงสัยว่าคู่นี้อาจจะเลิกรากันไปแล้วหรือเปล่าล่าสุดบอย ฐิติพรวันบันเทิงได้ออกมาเผยข่าวช็อกวงการในรายการวันบันเทิงช่องวันสามสิบเอ็ดว่าทั้งคู่ได้เลิกลากันแล้วที่ผ่านมาทั้งคู่ได้มีการปรับเข้าหากันแล้วแต่ดูเหมือนจะปรับเข้าหากันไม่ได้จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้องโดยเป็นการตกลงจบกันด้วยดีเพราะตอนนี้ยังมีการพูดคุยให้คำปรึกษากันอยู่ซึ่งคาดว่าทั้งคู่ลดสถานะกันมาหลังจากที่เวียร์กลับมาจากการถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Thirteen Lives ภารกิจกู้ชีวิตหมูป่าที่ใช้เวลาในการถ่ายทำนานกว่า สี่ เดือนเพราะวันที่เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศยังมีเบลล่าเดินทางไปส่งและให้กำลังใจที่สนามบินซึ่งรูปนั้นถือว่าเป็นรูปคู่ล่าสุดทั้งคู่ที่โพสต์ด้วยกันคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา สามสิบสี่ สัปดาห์ที่ไม่มีรูปคู่กันหลายคนอาจจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องของมือที่สามทางวงในเผยว่าไม่มีเรื่องนี้งานนี้ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มเวียร์และสาวเบลล่าต่างพากันเสียดายคู่นี้ไปตามๆกันแต่ถึงอย่างไรก็ตามแฟนคลับก็ให้ความเคารพกับการตัดสินใจของทั้งคู่